Corridor map ใหม่ ก็ say hi ทุกคนนะ เรากลับมาอีกแล้วนะใน map ที่มีชื่อว่า Corridor นั่นเองนะ มีใครยังจำได้อยู่ไหมนะนะไอ้เจ้าเกมที่เราจะต้องคอยจับผิดนะว่ามีอะไรหายไปบ้าง อะไรขยับอะไรเปลี่ยนสีเปลี่ยนอะไร เราจะต้องเป็นคนจำทุกอย่างแล้วก็ต้องกรอกเองด้วยนะว่ามันหายไปกี่อย่างนะ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยมันยังเหลืออีก map หนึ่งใช่ไหม เรายังไม่ได้เล่นเลยมา เดี๋ยวผมมาลองดูเลยดีกว่านะ นี่ไอ้เจ้า map ที่มีชื่อ Factory นี่เองนะ มาเราลองมาดูกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงวะ อือหือ เปิดมาแล้วมึงเอ๋ยมืดตึ๊ดเลย ครั้งที่แล้วสว่างสว่างกูก็ไม่รอด รอบนี้มามืดเลยเชียว เริ่มต้นจากป้ายนี้เลยนะครับ ก็หันซ้ายปกตินะ คือผมต้องหาก่อนนะว่าอะไรคือสิ่งปกติของมันนะ ชึบตรงนี้มีอะไร อ๋อ มีกล้องหนึ่งอันเหรอ เอ่อ ตรงนี้นาฬิกานี่อะไรเนี่ย เลขสิบสองกับเลขหนึ่งใช่ไหมเที่ยงคืนเหรอ ไม่ใช่ตีหนึ่งดิ ถูกไหม เอ่อ มีไฟ มีกล่อง มี exit ทางออกครับ หืม กล่องแม่งเยอะเหมือนกันนะเนี่ย นี่มีป้ายอะไรฮะ ภาษาญี่ปุ่นเหรอ หรืออะไรครับเนี่ย มีเอ่อ exit สองอัน อันนึงมีลูกกรง อันนึงไม่มี หูเชี่ยกลัวแม่งยากว่ะ อันนี้มีกล้องอีกตัวหนึ่ง โอ้โห มีหุ่นด้วย เชี่ยมัน มันไม่น่าจะเหมาะกับเกมเล่นคนเดียวว่ะ อันนี้มีรู อันนี้มีอะไรเนี่ย I know they have seen the basement ฉันรู้ว่าพวกนั้นพบ basement นี้แล้วเหรอ อืม ลุงฮะ กวาดพื้นอยู่ exit มีหนึ่ง สอง สาม สี่อันฮะ โอ้โห แม่งเยอะเหลือเกินวะ เอ่อ เอาเป็นว่าตอนนี้นี่ผมไม่รู้เลยนะครับว่าอะไรคือสิ่งปกติของมันนะ เพราะผมไม่แน่ใจว่าการที่เรามาเล่นครั้งแรกเนี่ย มันจะเป็นสิ่งปกติหรือเปล่านะ หรือว่าแม่งหลอกกูอยู่ก็ไม่รู้นะครับ ตอนนี้แต่เอาเป็นว่าผมจะลองไปแบบไม่กดอะไรเลยแล้วกัน นั่นไงแล้วกูพลาดหนึ่ง <laughs> เออกล้องหนึ่งอันฮะ เอ่อ นาฬิกาเหมือนเดิมนะ กล่องตรงนี้ จึ๊บ โอ้โห ข้างบนนี่มันมีอะไรเนี่ย ช่องแอร์ด้วยเหรอ อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้มีลูกกรงว่ะ อ๋อ หรือว่าที่เราพลาดเพราะว่าเราไม่ได้ใส่ลูกกรงหรือเปล่าครับ อ่า ทุกประตูมันจะต้องมีลูกกรง โอเค แสดงว่าเมื่อกี้มันมีอันนึงที่มันไม่มีลูกกรงนะครับ นั่งร้านนี่ก็มีสองอันเหมือนเดิมนะ กล้องวงจรปิดก็ น่าจะเหมือนเดิมนะ เอาเป็นว่าผมเดินไปต่อแล้วกันนะ คือตอนแรกเนี่ยแม่งต้องสุ่มไปก่อนนะ <laughs> นั่นไงกูพลาดเลยชิบหาย มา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 เอาจริงแล้ว เอาจริงแล้ว นี่ป้ายหันเหมือนเดิมนะครับนะ ชืบนาฬิกาเหมือนเดิม กล่องอันนี้ประตูหนึ่งสอง สาม สี่อัน อ่าโอเค ตรงนี้มันจะมีเหมือนเป็นนั่งร้านใช่ไหม เป็นชั้นๆอย่างนี้เมื่อกี้มันไม่มีฮะ อย่างน้อยเนี่ยเราก็รู้ว่าเราพลาดอะไรเว้ย เออ แล้วก็ที่ผมสังเกตดูนะ ทุกๆประตูเนี่ยมันจะมีกล่องพวกนี้วางอยู่ถูกไหม แต่ว่าประตูที่สองนี่จะมีสี่กล่องเหรอวะ ใช่เหรอวะ นะ แล้วประตูนี้มีหนึ่งกล่อง ส่วนประอ๋อ โอเค ประตูที่สองกับสี่จะมีกล่องเยอะหน่อยนะครับนะ เอาเป็นว่าครั้งนี้ผมก็จะไปเหมือนเดิมแล้วกัน คืออย่างน้อยเราต้องจำให้ได้ก่อนเว้ย เฮ้ย โอเครอด โอเค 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 นี่แหละ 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 เราจะเริ่มละ เราเริ่มละ ประตูที่หนึ่งก็จะมีแค่สองกล่องนะครับ ประตูที่สองมีสี่กล่อง ถูกต้องนะ โอเค นั่งร้านตรงนี้มีสามอันถูกต้องนะครับ คุณลุงน่าจะคนเดิมนะ โอเค อันนี้ยังมีรูเหมือนเดิม มีเขียนเพ้นไว้เหมือนเดิมนะ อุ๊ย ประตูนี้ไม่มีลูกกรง ประตูสุดท้ายไม่มีลูกกรงนับหนึ่งครับ ผมนับหนึ่งก่อนเลย อย่างนี้ เอาไปนว่าเราใส่ไปหนึ่งก่อนแล้วกันนะฮะ จึ๊บ โอเค มาแล้ว อันที่สาม โอเค ป้ายนี่หันเหมือนเดิม มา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  นาฬิกาเหมือนเดิม มีกล้องวงจรปิดตรงนี้หนึ่งอันนะครับ ต่อมาก็คุณลุงครับ คนเดิมหรือเปล่านะ ชืบตรงนี้จะมาคู่กับเก้าอี้ ชืบแล้วก็ประตูสุดท้ายก็จะมีกล่องเยอะหน่อย โอเค ดูไม่มีอะไรผิดแปลกนะแต่ทำไมผมรู้สึกมันโล่งๆแปลกๆวะ ยังไม่ทันไรกูก็มึนตึบซะแล้ว เอาเป็นว่าถ้าเราหาอะไรไม่เจอเราไปดีกว่า อ่า ถ้าเราไม่ชัวร์เราก็ตรงต่อเลย โอเค อันที่สี่ ปลายหันซ้ายเหมือนเดิมนะครับ เฮ้ย อย่า อย่าละสายตาจากเขา เฮ้ย ใครอะ
Yeah, boy.
เฮ้ย เดี๋ยว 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 เชี่ย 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 เฮ้ย แม่งขยับได้เหี้ย เฮ้ย เฮ้ย มึง มึงเป็นใครเนี่ย คือกูบอกแล้วว่าเกมนี้แม่งไม่ง่ายจริงๆว่ะ เพราะฉะนั้นผมซื้อไฟฉายมาเพิ่มนะ <laughs> มันจะช่วยอะไรกูได้ไหมเนี่ย โอ้โหย โอ้โห เมื่อกี้คือ คือ คือมันมีผีอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยว่ะ แล้วมันมีตัวที่ต้องจ้องมองด้วยเว้ย แล้วกูเล่นคนเดียวอ่ะ ถามจริง มึงจะให้กูรอดยังไงวะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ มันมี มันมีถังขยะนี้ด้วยเหรอ เฮ้ย เอาแล้วไง เอาแล้วไง มันมีด้วยเหรอวะ ป้ายเลขสิบเหมือนเดิมนะ กล่องด้านหลังจะมีสี่อัน เชื่อคือตอนนี้ผมแม่งสงสัยอีถังขยะอันนี้ว่ะ มันมีจริงๆใช่ไหมเนี่ย คือถ้ามันมีเราก็รอดนะ ถ้ามันไม่มีกูว่าอันนี้แหละผิด แต่ไม่เป็นไร ลองดู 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 แม่งไม่แม่นจริงๆ มืดด้วย ยังไง โอเค ไม่มี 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 ป้ายหันซ้ายเหมือนเดิม ขอร้องอย่ามีตัวอะไรมานะ โอเค กล้อง เวลาเหมือนเดิม เจอกล้องอีกตัวหนึ่งถูกต้อง ไอ้เจ้าหุ่นนี่ อ๋อ ถังขยะเหมือนเดิม โอเค ชื่ออันสุดท้ายเหมือนเดิมเลยว่ะ เฮ้ย มันไม่มีอะไรผิดแปลกเลยวะรอบนี้ ผมไม่เจออะไรผิดแปลกจริงนะ ถ้าใครเจอคอมเมนต์มาด้วย จึ๊บ ยังไงอ่ะ อ่า มี มี มีกระตุกกระจิตกระชากใจนิดหน่อยอะ จึ๊บ กล้องวงจรปิดเหมือนเดิมนะ นาฬิกาเหมือนเดิม ต้องเช็ค ต้องทวนตลอดเวลาเลยฮะ เล่นเกมนี้ แล้วก็คุณลุง คนเดิม อันนี้มาพร้อมเก้าอี้ ถูกต้อง นั่งร้าน แล้วก็กล่องอันสุดท้ายก็จะมีสี่อัน เฮ้ย เหมือนเดิมอีกแล้วป่ะ อืม รอบนี้ไม่เห็นอะไรผิดแปลกจริงๆนะ นั่งร้านมันก็ครบนะ สามอันป่ะ โอเค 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 ไปแล้วกันฮะ อ่า เรามั่นใจ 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 กูเล่นมาเยอะ กูเล่นมาเยอะ ชื่อตรงนี้ เช็คก่อนเลยกล้องเหมือนเดิมนะครับ นาฬิกาเวลาเดิม อือหือ ถังขยะอันนี้ถูกต้อง กล่องตรงนี้ ไอ้คำตรงนี้มันจะ มันจะมี มีสะกดผิดไหมเนี่ย เหี้ยเอ้ย กูก็ไม่เก่งซะด้วยนะครับ ลุง คนเดิมเลย เฮ้ย มันนิ่งๆไปปะวะ ที่แปลกๆป่ะ ไม่มีอะไรเลยว่ะ ผมขอ <laughs> ขอเดินกลับไปเช็คอีกทีกูเริ่มไม่มั่นใจแล้ว ทำไมมันมานิ่งๆเงียบๆติดกันเลยวะ อืม ถ้าเรามั่นใจว่ามันไม่มีจริงๆ มันก็คงไม่มีอะนะ เพราะฉะนั้นไปฮะ จื๊บ อุ้ย โอเคฮะ กลับมาที่สาม อื้อหือ มันค่อนข้างจะตึงเลยว่ะตอนนี้ อุ้ย เสียงใครหัวเราะอะ มีเสียงหัวเราะว่ะ จริงๆ อันนี้ อันนี้น่าจะต้องนับแล้ว เชี่ยใครหัวเราะวะ กูชักจะหลอน อุ้ย โอ้โห ถ้าอย่างนี้นับสองปะเนี่ย ใช่ไหม มันน่าจะคนละอันกับเออเสียงหัวเราะว่ะ เอาเป็นว่าใส่ไปก่อนแล้วกัน ถ้าไม่ใช่ก็ค่อยว่ากัน โอเค สองจริง กลับมาอันที่สี่ครับ เสียงอะไรอีกแล้วอ่ะ เฮ้ย เสียงอะไรวะ ใครเคาะประตูอ่ะ เฮ้ย เวลาเหมือนเดิมเดี๋ยวนะ ไอเชี่ยนี่มันเป็นใครอีกแล้ววะ
A few moments later.
เอาละเราก็กลับมาที่เลเวลสี่อีกครั้งนะ ผมจะไปแบบช้าๆละเอียดละเอียดเลยนะ อุ้ยเดี๋ยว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 กล้องหายหนึ่งอันละเดี๋ยวเรามาดูกันไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าว่า กูจะไม่พลาดมันจริงๆนะเว้ยใช่ไหมโอเคนับหนึ่งไปก่อนเลยสำหรับกล้องวงจรปิดที่หายไปนะนั่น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 ไอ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 รถรถเลื่อนรถเข็นรถยกอะไรก็ตามที่มันเป็นสีแดงๆตัวแม่งหายไปอีกแล้วครับ โอเคนับสองนะครับนะเท่าที่ดูก็ไม่น่ามีอะไรนะข้างหลังป้ายปกติไฟดวงสุดท้ายติดนะครับ มา ผมมั่นใจรอบนี้ไม่มีอะไรฮะ ไปกันเลยแบบเข้มๆว่ะ มาเลเวลห้า เอาแล้วเอาแล้วโอ้ยนาฬิกาเอาอีกแล้วนับหนึ่งนะครับนี่ไงอันนี้รถเข็นมีครบนะ มีกล้องตัวที่สองครบอืมคุณลุงคนเดิมครับนี่ข้างหลังเขียน janitor เหมือนเดิม เอ๊ะมันแค่หนึ่งเหรอวะ น้อยไปเปล่าเนี่ย นี่ น้อยไปเปล่าหนึ่งเหรอไอ้เชี่ยคือมึงให้กูพลาดไม่ได้นะเว้ยเพราะว่าไม่เห็นอะไรจริงๆอ่ะ เดี๋ยวไฟตัวนี้ก็ติดนะ ไปดิ โอเค โอเค มาเลเวลหก เอาแล้วมึงมันน่าจะเริ่มตึงขึ้นแล้ว เอาอีกแล้วอย่าละสายตาจากเขาเชี่ยเอ้ยแล้วกูอยู่คนเดียว อุ้ยมันจะขยับมันจะขยับเดี๋ยวเดี๋ยวกล้องครบ โอเคเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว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 ตั้งสติกูตั้งสติกูตั้งสติโอ้ยมึงจะแดกกูไหมเนี่ยเพื่อนโอ้โหมีมองตามด้วยเชี่ยเอ้ยเอ้ยใจเย็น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  เฮ้ยเดี๋ยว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 ไอไอไอหุ่นหุ่นตัวนี้หน้ามันหลอนป่ะเนี่ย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 หุ่นตัวเนี้ย ตัวที่นอนน่ะใช่ป่ะ เฮ้ยอย่างนี้ผมนับสองได้ป่ะอุ้ย กูเผลอไปละสายตาจากมัน ไอ้เชี่ยเมื่อกี้มันพลาดได้ยังไงวะแต่ไม่เป็นไรฮะผมรีบกลับมาที่เลเวลห้าอีกครั้งนะโอ้โหกูวนไปวนมาอย่างเงี้ยทั้งวันน่ะ เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้เห็นแล้ว ไฟสีเขียวอย่างนี้นี่ไม่มีนะครับนะ โอเคเจอก่อนเลยหนึ่งเฮ้ยไอหุ่นตัวนี้ไอหุ่นตัวนี้เอาอีกแล้วนับสองมันมีใบหน้าแปลกๆนะครับเนี่ยเอ้ยเดี๋ยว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 ไอไอป้ายกันลื่นในนี้ไม่มีนะฮะไม่มีนะฮะนับสามนะครับเฮ้ยอันนี้เห็นชัดเจนนะค่อนข้างชัวร์ นี่สามโอเคไป กลับมาเลขหกกูเลขนำโชคเลยปะเนี่ย ป้ายนี่เหมือนเดิมครับ นาฬิกาปกติรอบนี้มึงอย่ามีตัวอะไรมานะ ชึบ กล่องเหมือนเดิมป่ะเหมือนเดิมนะ
Run.
เฮ้ยเดี๋ยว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 เชี่ยเชี่ยเชี่ย no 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 เชี่ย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  เฮ้ยกูเจอสิ่งผิดพลาดแบบเยอะมากนะเว้ยแต่แบบกูไม่มีเวลาตอบแล้วอะ โอ้โหอะไรวะ คือแบบกูฝากพวกมึงเล่นต่อแล้วกัน